สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตราคายางพาราของตลาดกลางวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนั่นเองครับวันนี้ราคาก็ยัง ไม่ปรับตัวบวกแต่ก็ไม่ปรับตัวลดลงก็คือราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับมีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นไปอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสี่ บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบเอ็ด บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ หกสิบเจ็ด บาทวันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น หกสิบสี่ บาทยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบเก้า บาทราคาก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น หกสิบหก บาทยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ราคาทรงตัวราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสอง บาท สิบหก สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท สิบหก สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยางค้างคืน สามสิบแปด บาท สิบ สตางค์ราคาทรงตัวราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท สิบ สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ สี่สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับยางชนิดอื่นๆราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดกลางที่เปิดมาแล้วก็คงเอ้าไม่ไหวหวั่นเท่าไหร่ราคาก็ยังอยู่คงที่ที่เดิมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูราคาของตลาดโลกกันบ้างนะครับว่ามีการซื้อขายตลาดไหนขึ้นหรือลงอย่างไรเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไป